ໂອ້ຍ ເມື່ອຍເມື່ອຍ ໂອ້ຍ โอ้ย โอ้ย คนคนคน โอ้ย ตายตายสมาหลายคนแท้บัดนี้ ไว้บ่แหละกู ปืนก็อันเดียวแท้บัดนี้ โอ้บ่ไหวบ่ไหวจะได้นอนนี่ โอ้ ปืนตัวนี้ คันไหนหมดนี่ได้เรื่องได้นี่ได้ โอ้คัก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 เบิ่งเฮ้ยเฮ้ย นี่ พวกมึงตายนี่นี่มึงตายมึงตายตายมึงตายฮ่าฮ่า หัวหน้าหัวหน้าเอาจะได้หัวหน้า นิ่งไว้ก่อนนิ่งไว้ก่อนมันบ่เห็นมึงดอกมึงคอยจอบมาเด้อคานมาเทื่อละน้อยเทื่อละน้อยค่อยๆเด้อ มันย่างมันย่างมึงว่าข่อยตาบอดเนี่ยมึงตายแน่นี่มึงแน่นี่อักลากอักลากเจ็บอักลากสูสองตัวอักลาก ติงลิงติงลิงติงลิงติงห่วยผู้ใดละมาบัดนี้ ไผน้อนี่เนาะ ท่าแลนนี่คุ้นๆเว้ย คือจนพรบุญน้ำหมอกนี่แหละท่าแลนนี่ก็ได้ โอ้มันแลนก็คือว่าไกลๆหักบ่ฮอดจักเทื่อเว้ย เหลื่อมตาก็พอเหลื่อมตานี่แดดส่องตานี่โอ้ยเนาะมันแม่นผู้ใดโอ้ยโอ้ยปะโถ ทุ สมาสักกะเลียกสักกะหล่อแท้มัดหมอนี่เว้ย บ่กล้ามีเรื่องนำดอกแนวนี้โว้ยกูไปก่อนเด้อกูเด้อบ่กล้านำดอก
มึงสิไปสิไลมึงสิไปสิไลนี่ฮะโชคดีบักหำ
อ้า อ้า โอ้หมอ กูเบิ่งแต่ลีลานี่พระเอกในเรื่องแล้วเขาให้มันมาผู้เดียวนี่ <coughs> โอ้ย โอ้ย โอ้ยอยู่ไสแล้วนี่กูบัดนี้ตายตายตายเจ็บเบิดหูขี้ บักห่านั่นเตะกูนี่ กูอยู่ไสแล้วบัดนี้วะ ว้าโธ่มึงจะมาเก่งพี่ลึกแต่เตะกูออกนอกโลกพี่บ่นี่ มึงอยู่ไสล่ะเนาะบักเตะหูขี้กูนี่เนาะเตะกูบักแห้งจนกูสิไห้มึงว่ากูเจ็บกูเป็นบ่หูขี้ก็จนไข้นี่แน่กูเห็นมึงแล้วนี่มึงตายโลด นี่มึงมึงตายโลดสองมื้อนี่มึงตายโลดคือสิฮอดลูกปืนสองมื้อนี่ เข้ามันเข้ามันยิงมันยิงมันเออเออ เออเออมึงคือเก่งแต่เออเออ หัวจังได๋เนาะคือว่าแต่ต้นแต่บ่ทันฮอดปานนี้ป้าเนาะ
เบิ่งนี่กูสิให้เบิ่งช่วงโอ้คัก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 เสียเนาะคัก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 อ้าว
เออเออมึงปล่อยข่อยมึงปล่อยข่อยแม่ข่อยสิตายแล้วเออเออมึงเฮ็ดเชียวกูเหรอ เจ้าเออ มึงมึงบ่มึงบ่ในขี้แตก มึงฮอดด่านใดเลยเว้ยฮอดด่านสิบเลยนี่
ໂອ້ຍ ຫາເວີຍ ປວດເບິດຫຼັງເບິດແອວເບິດກົ້ນເบิດກ້ອຍ ເຈັບຕະຄິວກໍພໍເຈັບ ເຈັບເລັບສັກກໍພໍແລ້ວ ໂອ້ຍເນາະ ບໍ່ມີໃຜເກັ່ງຈັກຄົນເລີຍໃນເກມນີ້ເນາະ ເອอเออພວມເວົ້າເອີ
อากลากมึงบาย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 นี่ไก่ก็เลยกิน <laughs> กินไก่ทับกันเด้อพี่น้องเอ้ย